สวัสดีค่ะ คุณครูใบเฟิร์นนะคะ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด กิโลกรัมและกรัม อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำหน้านี้เนาะ เราต้องมาทบทวนความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่งน้ำหนักก่อนเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ อ่า ข้อนี้เขาให้เราเติมหน่วยที่เป็นกิโลกรัมกับขีด แล้วก็หน่วยที่เป็นกิโลกรัมกับกรัมนะคะ เรามาดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกเป็นเครื่องชั่งสปริงเนาะ เข็มของเขาอยู่ระหว่างเลข สี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ยังไม่ถึง สี่สิบแปด ดังนั้นเราจะตอบเป็น สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม กับอีกกี่ขีดคะ เราก็นับไป ตรงนี้คือขีดที่ห้าเนาะ ขีดตรงกลาง ขีดที่หก ขีดที่เจ็ดดังนั้นจะตอบ สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมกับอีก เจ็ด ขีดนะคะ หรือ สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมกับอีกกี่กรัมคะ เราทราบว่า หนึ่ง ขีดคือ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้น เจ็ด ขีดก็ต้องเป็น เจ็ดร้อย กรัมนะคะ แสดงว่าเราจะได้เป็น สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมกับอีก เจ็ดร้อย กรัมค่ะ ข้อสองนะคะ ข้อสอง เครื่องชั่งของเขาจะบอกหน่วยเป็นกิโลกรัมกับกรัมเนาะ ดังนั้นข้อนี้จะตอบ สอง กิโลกรัมกับอีก เจ็ดร้อย กรัมค่ะ สอง กิโลกรัมกับอีก เจ็ดร้อย กรัมนะคะ หรือ เจ็ดร้อย กรัมค่ะ เขาบอกว่า หนึ่งร้อย กรัมมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ขีด ดังนั้น เจ็ดร้อย กรัมก็ต้องมีค่าเท่ากับ เจ็ด ขีดเนาะ หรือ สอง กิโลกรัมกับอีก เจ็ด ขีดค่ะข้อสามนะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัวเขาบอกหน่วยเป็นกิโลกรัมกับขีดนะคะ ดังนั้นข้อนี้จะตอบเป็น ห้าสิบสอง กิโลกรัมกับอีก เก้า ขีดนะคะ หรือ หนึ่ง ขีดคือ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้น เก้า ขีดก็ต้องเป็น เก้าร้อย กรัมเนาะ หรือ ห้าสิบสอง กิโลกรัมกับอีก เก้าร้อย กรัมค่ะข้อสี่นะคะ เป็นเครื่องชั่งสปริงเนาะ เข็มเขาอยู่ระหว่าง สิบเจ็ด กับ สิบแปด กิโลกรัม ยังไม่ถึง สิบแปด ดังนั้นเราจะตอบเป็น สิบเจ็ด กิโลกรัม กับอีกกี่ขีดคะ ตรงนี้คือขีดที่ห้าเนาะ ก็จะเป็นขีดที่หก เข็มเขาชี้ตรงขีดที่หก ดังนั้นจะตอบ สิบเจ็ด กิโลกรัมกับอีก หก ขีดนะคะ สิบเจ็ด กิโลกรัมกับอีก หก ขีดค่ะ หนึ่ง ขีดคือ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้น หก ขีดก็ต้องเป็นหกร้อย กรัมเนาะ ก็จะตอบ สิบเจ็ด กิโลกรัมกับอีก หกร้อย กรัมค่ะ ข้อห้านะคะ เข็มเขาจะบอกเป็นกิโลกรัมแล้วก็ขีดนะคะ ซึ่งข้อนี้จะตอบ สามสิบเอ็ด กิโลกรัมกับอีก สี่ ขีดเนาะ สามสิบเอ็ด กิโลกรัมกับอีก สี่ ขีดนะคะ ซึ่ง หนึ่ง ขีดคือ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้น สี่ ขีดก็ต้องเป็น สี่ร้อย กรัมเนาะ เราก็จะตอบ สามสิบเอ็ด กิโลกรัมกับอีก สี่ร้อย กรัมค่ะ ข้อ หก นะคะ เข็มเขาจะอยู่ตรงเลข สี่สิบห้า กับ สี่สิบหก เนาะ ยังไม่ถึง สี่สิบหก ดังนั้นข้อนี้จะตอบ สี่สิบห้า กิโลกรัม กับอีกกี่ขีดคะ เราก็นับไป หนึ่ง สอง เข็มเขาชี้ตรง สอง ขีดเนาะ ดังนั้นเราจะตอบเป็น สี่สิบห้า กิโลกรัมกับอีก สอง ขีดค่ะ ซึ่ง หนึ่ง ขีดคือ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้น สอง ขีดก็ต้องเป็น สองร้อย กรัม ก็ตอบ สี่สิบห้า กิโลกรัมกับอีก สองร้อย กรัมนะคะ ค่ะ สำหรับหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ